คู่มือติดตั้งและใช้งาน F999S ครับ ตอนได้ซาวด์การ์ดมานะครับ ใช้สายแบบนี้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ของซาวด์การ์ดให้เต็มครับ เสียบที่ช่องชาร์จแบบนี้นะครับ สายอีกฝั่งหนึ่งเอาไปเสียบเข้าที่อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็น power bank ก็ได้ครับ มาต่อไมโครโฟนกันนะครับ ฝั่งหัวใหญ่นะครับ เอาต่อเข้าที่ไมโครโฟนครับ ขาจับนะครับ เอาหมุนเข้ากับฐานครับ กางออกครับผม หนีบแบบนี้ครับ ปรับระดับและองศาของไมโครโฟนให้เข้ากับปากของเรานะครับ ถ้าใครได้เป็นที่จับไมโครโฟนแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เอาไมค์เสียบเข้าที่ตรงนี้ครับผม ถ้ามันแน่นไปนะครับ หมุนตรงนี้ครับให้มันคลายออก รูมันก็จะกว้างขึ้นแล้วเราก็จะดันลงไปได้ครับ แบบนี้นะครับ กลับมาดูที่ฝั่งตัวซาวด์การ์ดครับ ต่อรูหูฟังก่อนเลยครับ รูหูฟังรูนี้นะครับ ความจริงต่อหูฟังแล้วเราสามารถเช็คเสียงซาวด์การ์ดได้เลยนะครับ แต่เอาไว้เป็นขั้นตอนต่อไปครับ สายไมโครโฟนเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แข็งแรงครับผมไม่หมุนไม่ช็อตครับ วิธีถอดสายไมโครโฟนนะครับ กดปุ่มสีดำตรงนี้แล้วค่อยๆดึงออกครับ เรื่องการเปิดเพลงเข้ามานะครับ ผมเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ โดยใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดเพลงเข้ามาครับ การต่อเสียงออกไปในการถ่ายทอดสดของเรานะครับ จะใช้สายแบบนี้ครับ วิธีที่1นะครับ ใช้สายแบบนี้ครับ ต่อเข้าที่ช่องไลฟ์1ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อเข้าที่โทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายทอดสดครับ ถ้ามีรูหูฟังก็ต่อได้เลยครับ ถ้าไม่มีรูหูฟังให้ใช้สายแปลงแบบนี้นะครับสำหรับวิธีที่ 2 ในการต่อเสียงออกไปในการถ่ายทอดสดนะครับ ใช้สาย OTG ครับผม แต่โทรศัพท์ของเราต้องรองรับ OTG ของ Sound Card นะครับ ต่อเข้าที่ช่อง OTG ครับ สายด้านที่เป็นแบบนี้นะครับ ต่อเข้าที่โทรศัพท์ครับ ต่อแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ พร้อมถ่ายทอดสดแล้วครับ ไปดูการใช้ปุ่มต่างๆกันครับ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือระดับเสียงหูฟังมอนิเตอร์นะครับ ให้เพื่อนๆเพิ่มขึ้นมาครับ ลองกดเสียง Sound Effect ดูครับ เราต้องได้ยินเสียง Sound Effect ในหูฟังนะครับ ถ้าไม่ได้ยินให้เพิ่มเสียงหูฟังมอนิเตอร์ขึ้นมาครับผม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ Volume หรือระดับของ Sound Effect ครับ ให้เพิ่มขึ้นมาให้สุดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ยิน ต่อไปเป็นปุ่มปรับระดับเสียงของไมโครโฟนครับ ทดสอบครับ 1 2 3 4 ข้างๆกันนะครับ เป็นระดับเสียง Echo ครับ สวัสดีครับ ใช้โทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ต่อบลูทูธเปิดเพลงเข้ามาครับ เพิ่มระดับเสียงเพลงที่ด้านนี้นะครับ
And prepare to fight.
ปุ่มนี้ตัดเสียงร้องออกจากเพลงครับ ปุ่ม Ducking นะครับ ลดเสียงเพลงเวลาพูดครับผม สวัสดีครับ ทดสอบครับ 1 2 3 ลดเสียงเพลงนะครับ ปุ่ม Internal Play ไม่ต้องกดใช้งานครับผม ถ้าปุ่มไหนใช้งานปุ่มนั้นจะกระพริบนะครับ มีปุ่มตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟนด้วยครับ ตอนนี้ผมยังไม่เปิดครับ ลองเปิดดูครับ สวัสดีครับ ทดสอบครับ 1 2 3 4 5 ปุ่มนี้ควบคุมการเปิดปิดบลูทูธครับ ตรงนี้นะครับปรับระดับเสียงแหลมกลางเบสของไมโครโฟนครับ ตรงนี้เป็นการปรับเสียงขาออกที่ออกไปในการถ่ายทอดสดครับ เพิ่มไว้ให้สุดเลยครับ ข้างล่างจะเป็นโหมดเสียงของไมโครโฟนนะครับ โหมดเสียงไมค์ปกติครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปปุ่มนี้นะครับเป็นโหมดเสียงสตูดิโอครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปโหมดเสียงโปรนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ โหมดเสียงป๊อปนะครับ เสียงจะเป็นแบบนี้ครับ โหมดเสียง MC ครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ โหมดคาราโอเกะนะครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองเพิ่มเสียง Echo ดูนะครับ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 Electric Sound เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทดสอบ 1 2 3
โหมดเปลี่ยนเสียงครับ
เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ ทดสอบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบครับ
ถ้าเราไม่อยากเล่นแล้วก็กลับมาที่เสียงปกติปุ่มนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจรุ่นที่ไมโครโฟนดูดเสียงดีแบบนี้นะครับ กดที่ตะกร้าดูโปรโมชั่นได้เลยครับ
I love it! You guys are so great!
Awesome!